ดังๆนะ หอบเฟียงหอบเฟียง โอ้ยโมเมนต์ คิดว่าสิหมูหมูมันบ่หมูแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยรถห้ามาสิบ่จมบ่ ฮะ รถกูมันหนักเด้
นักยังรถเป่าเนาะ
แล้วน่ะสิไปเทเขาก่อนคือว่า ท่านที่เราสิไปเทเด้ น่าเอาโซ่มาอีกบ่นอนเนาะ
อันตรายครับ
ต้องเอาขึ้นเทละขั้นได้อยู่
เอาเอาตอนเราขึ้นแล้ว นะ
ลุงเราสิขึ้นบ่ล่ะเบิ่งล่ะ
ปากปากเลย
สุกปากสุกปากมาโยรถมาโย มาโยรถก่อน
เออรถมาแล้วก็ต้องเอา ก็ต้องเอารถ
สุกสุก
เอารถลากครับก็ต้องเอารถลากเลย รุ่นนี้ไม่ต้องเอารถลากเลย
ไล่เขา
ไปโยรถไหนมึงเนี่ย
บ่
ว่าได้ว่าได้ ไปเนี่ยล่องอาสามอ่ะ อาสามเพราะทั้งขอบก็ดันกันแค่
บ่าวอาร์ตคุณทำอะไร
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง โอ้
โย
ยขี่ไม้รถปลาเราเนี่ย เอ้ยเอาคนอยู่
โอ้
ไม่ได้วิ่งไม่ได้ยังไงพี่น้อง
ย รถแห้งรถแห้งรถแห้ง โอ้ยได้แล้ว แห้งยี่ลีรถป่าเราเลยนะพี่น้องเนาะ ไปใส่ก็ไป ดึงโมไปท่านเดี๋ยวติงขิงอยู่ เจะคล้าของจมเรา คือว่าล่ะใส่เขาเก็บเต็มอุ้ม เสดอเสดอไปละเออ เร่งเครื่องไปแล้วคุณ เฮ้ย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 
ไปวิทย์ไปแล้วพี่น้องเนาะ วิทย์แล้ววิทย์แล้วพี่น้องอ่าดิฟกันกันครับดิฟโตโต้ความนะ บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง โอ้รถคันนี้มักยังไทยไว้เด้อพี่น่ะสิซื้อเอาดิฟจะคนอยู่ขึ้นนะ
หลุดคำว่าเลอะ ใหญ่คู่ตามันจมนะเฮา
โอ้คุณมาตาเอารถหาเจ็ด
เอาเอายาวๆเลยเนาะวันนี้เนาะอยู่ด้วยกันทั้งคืนนะพี่น้องนะ
เฮ้ยได้ไงเราประกาศบอก เอฟ ซี เยอะแยะ
ถ้าเบา
ทำไมเราไม่อักเอาวะ
แดงว่านี้หรือตั้ง
ไปเบิ่งทางเขาวะ เขามาบ่ได้จมบ่ได้เด้อเฮาเสียหน้า
โอ้ยไม่จมหรอก
แล้วอยู่กลางแข็ง
แข็งแต่ว่ามันอุ้มเขามันหลาย บอกเขามันหลายแห้ง
แข็งอยู่บางกะลงเราอุ้มเขานั่นเรียกขึ้นเลยเนาะ อันไหนค่าน้ำพี่น้อง
เสาดมกำลังเอารถลงเทรลเลอร์นะคะนู่นอยู่ไกลๆรีบๆพุ่นละเดี๋ยวจะซูมร้อยเท่าให้ดูนะ นี่ค่ะ เสาดมกำลังเอารถเพิ่งเกี่ยวเสร็จค่ะนี่เอามาช่วยกัน แห่งแต่นักกูบ้านกูเมืองเขานำค่ะนี่โอ้ย สายแตกนะหมู แต่มาเสียงดังปุกเลย
โอ้ทำนี้ก็แตกเลยวะ
ว่ามันไม่
ไม่หักเลยโอ้สายมันโตเนาะ
โอ้ อาเพียมันไม่ได้แล้วง่ายย้อนสายมันแตกนี่แหละอาเพียเอ้ย
ก็ว่าอยู่ด้วยกันทั้งคืนเนาะ
เพราะนั้นว่าให้กลัวรถลงมาที่ได้ได้รถสายแตก
เอามันดึงกันเดียวคือเราไปแล้วเว้ยไปแล้วคุณ
สับเปลือ
เข้าไปลงคลิปกันครับ
ทำเวลาไม่ต้องคลิปอยู่
เอาไปลงคลิปกัน
เดี๋ยวมันยังดับแม่นเต็มนะ
ไม่ไหวหรอวะ ดัดกับสิเบิดนะ
โอ้ย บักเครียดกันเนาะพี่น้องเนาะเว้าน่วงหัวมวน
เดี๋ยวเราไปคนใช้กันครับข้าวหนึ่ง
เอาปั่นคู่น้ำไปติ้งไปย้อนลองหาหยัง เขามีแต่โกยขึ้นเกิดโกยลง เอาโซดอม ย่านสเต้
คุณอยู่ไปไหนเนี่ย
คุณจะไปไหน มาทางนี้ เอา เอาเทเลอร์อยู่นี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 ่ คุณจะไปไหนนุ่น โอ้ คือเกี่ยวแล้วเร็วเถอะ มันมาเดี๋ยวบ่ลุง มันมาเดี๋ยวบ่ อ๋อ กระซ้ามือตัวที่เสียตินมันมาขุดนั่น ที่จานอนมาขุดอยู่โน่นเจริญนี่อยู่มึงนี่แหละ
กูได้สู้รับเลย ไม้แตก
สายแตก
ไฟแตก กว่าใหญ่ได้เป็นยังเออ
รับเลย ลุงสั่ง
ผู้ใดโทรมา
สั่งไงเนาะ
สายสายมันแตกสายยาววะปู สายมันแตกสายยาววะ ยาวยาวยาวอยู่ลุง อ๋อไปเอายุไปเอาอยู่สวนมันมา อ๋อ
เอาไปขาย
ครับครับครับได้ปูเอกไปเอา ได้ได้ได้ครับครับครับ
เอายังไง
เราฟังว่าผู้หนึ่งกดผู้หนึ่งไปเอา
ผู้ใดหูมองเอาไว้สายไว้ไปเอาสายไฮดรอลิก โอ้เขาลัดธงเขามาน่ะเขาจะจับเขาขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ่เหรอเฮ้ย
ไปตัวปวดออกไปรถของเรา
แล้วว่ายืนเมื่อ
ว่าสิอย่าว่าพี่วุฒิสิมาท่านช็อตเด็ดเถอะเว้ย
มาบ่
โทรมาหาอยู่ เข้าทางไหนเพิ่นวะ
บอกว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาเอาว่าจะได้เกาะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
มาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วไม่ต้องมาหรอกขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตกฟองเว้ย
ลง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 
ไปแตก ไป
ไอ้โย
กล้วยกล้วยดินออกเลยไตไตทองมัน มีของมีกัน
ไอ้ลงลงลงน้ำนะ
บอกว่าสายข้าวออกของไหลมาบ่เป็นหยัง
ไหนปั่นจะได้แบบเก็บ
บักบักยังวะมันซื้อยังวะ
เอาโอเล่
โอเล่
โอเล่ไป
มึงแล่นไปปิดน้ำมึงหันเลย
ปืนลงไม่ไล่หน้ามัน
ไปปิดน้ำพุ่นนักกันแท้เอาขี้ดินถมแล้ว กระสันมันสิไหลลงมาเรื่อยๆได้นี่ กันแท้นี่เด้อเล่ นี่กันแท้นี่ไปปิดน้ำให้มันไว้ก่อน มันต้องเปลี่ยนสายเด่น อ่ารีบลงคลิปนะพี่น้องนะใครลงก่อน ได้ก่อนนะนี่นะ
ลงกับบ่ได้
ลงกับบ่ได้
แมน
เน็ตบ่มี คืนบ่มีพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ร้อยชีวิต
ยี่สิบคน
บอกว่าเอาสองร้อยดึงเอาแต่คนดึงนี่ก็ขึ้นแล้วเลย
นักทำอะเกียบบ่วะ
ก็ไม่ลากเนาะเนาะมัน ลูกเราอ่ะนี่ ลูกเรานักเขาวัน
มัน ถ้าดำมันหนักแห้งไง
อืม เอาไปเท่เขาวันด้วยว่า
เวกเขาไปคันวะ
เขาไปยังไงเอ้ย
แม่นบ่
ก็ให้แกเกี่ยวก่อนเลยวะ
เดี๋ยวเลย เกี่ยวไปเทกันบ่
ตะโกยออกกันน้ำท่วมเลยมั้ง
นี่
เออ
เดือนมันคำนะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ต้นเขาก็เปลี่ยนสายเราค่อยถาดึงเลย
เออ เดี๋ยวเลย
จมเลย จะมาเกี่ยวเลยจมเลยบ่
บ่จมหรอก ให้นิ่มให้จมให้เยอะเลย
ไปตั้งอุ้มเกี่ยวไปมันเลยบ่บ่หลายดอกเดี๋ยวมันมืด
จอดก็ได้จอดก็ได้
จอดก่อนบ่
เออจอดก่อนเดี๋ยว
ไปถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวมันมีเวลา
เออ ถ่ายคลิปก่อนยันยันได้แบ่งนะเพิ่นยันได้แบ่งเฮานะ
เวลาเขา
เพิ่นยันได้หาร
เห็นเขากู
ละมัดเด้อนี่มาลองนี่นี่
ไหน
มาลองนี้ อืม มานี่นะ มีตามานี่นะ
เอาเอาเอาเจ๊เงินหาเจ๊เงิน เอออันแกมันใส่อยู่นั่น
เอาเอาโทรศัพท์มาแน่ สิเอาไวไฟเร็วๆสิลงคลิปนี่
ยังมันบ่ได้จ่าย โอ้ยสายแตกสายแตก
สายแตกนั่น ดันเมื่อกี้
ตู้เลย ฮะ ไปให้ลิกแตก เดี๋ยวเลยพากันซับบอกก่อนเนี่ยหมูเดี๋ยวไล่ตู้แล้วป่ะ อันนี้ ได้แจ็คโตแล้ว
ดวงเกี่ยวกี้มาโฮมโฮมแน่มันบ่
บอกแล้วบอกแล้ว
เห็นใน ติ๊กต็อก บอกเห็นอะไรยังกูบอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลงมันลงไม่ได้
บอสไม่ต้องเอาเอาเอาขี้ดินให้มันพังเลยนะเอาตักแต่ขี้ดินออกน้ำมันไหลอยู่แล้วมันมาแต่ผุ่นเนาะ ถ้าพี่ก็ไม่ได้กินเนาะ
ว่าแล้วบอกเขาอยู่บงเสา
เกล
บอกเขาอยู่บงเสา
มันมันไปบอกผู้ใด
ยังไงนึงเพิ่นว่า
มันไปบอกขั้นใด
กลับมามันเวลามันเหลือดิ
อืม
เออนั่นแหละเวลามันเหลือยังเว้นนะจะว่าจะบอกมาว่ายังเว้นเนาะ
อืม
เออนั่นแหละก็บอกเลยนั่นแหละ
อืมเขาต้องเป็นนักแสดงอ่ะ
เออ
ได้โล่ โล่แน่นอนนะได้โล่ อาจจะกันคลิปต่อไปค่ะ ต้องเปลี่ยนสายให้เราลิงนะคะสวัสดีค่ะ